ถ้าคุณเป็นผู้ประกันตนนะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า หรือมาตรา สี่สิบ หยุดเลื่อนก่อน เพราะว่าสิทธิพิเศษที่คุณอาจไม่เคยรู้ มันเยอะกว่าสิทธิรักษาพยาบาลอีกนะ วันนี้มีทั้งส่วนลดอาหาร รถรับส่งล้างแอร์ประกันภัย ไปจนถึงของดีจากตลาด มาตรา สี่สิบ ที่หลายคนพลาดโคตรๆเนี่ย เดี๋ยวสรุปให้หมดภายในคลิปเดียว บอกเลยคุณดูจบนะ คุณจะรู้เลยว่า แค่มีประกันสังคมเนี่ยก็ประหยัดครึ่งเดือนแล้ว คือแบบว่าสิทธิพิเศษผู้ประกันตนเนี่ยมันมีจริง แต่ว่าไม่ค่อยมีใครมาบอก มันก็เลยกลายเป็นสมบัติที่ซ่อนอยู่นะ ในแอป SSO Plus ใครไม่เปิดนี่ก็คืออด รอบนี้สปสเขาประสานภาคเอกชนแบบจัดเต็ม ทั้ง Grab ทั้ง Bolt ทิพยประกันภัย Chang HomePro แล้วก็กิจกรรมตลาดม สี่สิบ เพื่อดันสินค้าของแรงงานไทยเองนะ ฟังดูดีป่ะ แต่ทั้งหมดนี้เนี่ยใช้ได้เลยนะ ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นปีหลายโปรเลย เดี๋ยวเล่าให้ทีละหมวดละกัน อันนี้คือดีมากนะ โดยเฉพาะคนสั่งข้าวทุกวัน ผู้ใช้ใหม่เนี่ยใช้โค้ดไปเลย Welcome แปดสิบ ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์สูงสุด แปดสิบ บาท ขั้นต่ำ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ผู้ใช้ทุกคนนะ ผู้ประกันตนทุกคนด้วย ใช้โค้ด Food ห้าสิบ ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้าสิบ บาท ขั้นต่ำคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้ใช้ได้ถึงสิ้นปีนี้นะ เอาจริงเนี่ยใช้เดือนละ สองถึงสาม ครั้งก็ถือว่าคุ้มค่าเงินสมทบแล้วนะ ใครที่เป็นสายสั่ง Grab เนี่ย ตอนนี้สิ้นเดือนเงินช็อต บอกเลยว่าช่วยชีวิตได้มาก ใครใช้ Bolt บ่อยนะ ต้องดูตรงนี้นะ ผู้ใช้ใหม่เนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใส่โค้ด new S S O สามสิบห้า ผู้ใช้เดิมก็ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ใส่โค้ด S S O สามสิบห้า อันนี้เด็ดตรงที่ว่าใช้ได้ทั่วไทยนั่นแหละ ใครทำงานนอกเมืองเนี่ยก็ได้หมดเลย ลดแบบนี้ บางทีเนี่ยค่าเดินทางถูกกว่านั่งวินหน้าออฟฟิศซะอีกนะ พูดจริง ใครมีรถต้องฟัง เพราะว่าโปรทิพยาเนี่ยสำหรับผู้ประกันตนคือสุดจริง ประกันชั้นหนึ่งผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นาน หก เดือน ลดเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประกันชั้น สอง ชั้น สาม เนี่ยเบี้ยปีละประมาณ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ แล้วก็ใช้ได้ถึงเนี่ยสิ้นปีนี้เหมือนกัน ใครที่กำลังจะต่อประกันก็ลองเช็คก่อนได้เลย ประหยัดทีละพันสองพันเนี่ยสบายใจทั้งปี ล้างแอร์ล้างเครื่องซักผ้า คนไม่รู้ว่าผู้ประกันตนลดได้นะ ล้างแอร์ติดผนัง ราคาเหลือ ห้าร้อยยี่สิบ บาท ปกติ หกร้อยห้าสิบ บาท ใส่โค้ด S S O A C ห้าสอง สองศูนย์ ล้างเครื่องซักผ้าเนี่ยราคาเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ปกติได้ หนึ่งพันสองร้อย ให้ใส่โค้ดไปเลย เอส เอส โอ ดับเบิลยู เอ็ม เก้าเก้าศูนย์ ซึ่งพื้นที่ให้บริการก็คือกรุงเทพปริมณฑลนะ ต่างจังหวัดก็ครอบคลุม สี่สิบ กิโลเมตร จาก HomePro แต่ละสาขานะ เอาเป็นว่ามันถูกมากแล้วกัน ถูกกว่าเรียกช่างข้างบ้านซะอีก ต่อไปนี้คือของเท่ๆ จากผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ที่ทำเองขายเองแล้วคุณเนี่ยซื้อได้ราคาดีมาก ผ่าน SSO Plus รายการที่น่าสนใจเนี่ยก็จะมีผ้าขิดลายตะขอสลับเอื้อ จากสารผักตบชวาและไม้ไผ่ผ้าหมอห้อม พริกแกง น้ำพริกสร้างสุข อาหารทะเลแปรรูปกล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ กระเป๋าผ้า เสื้อผ้าฝ้ายย้อมธรรมชาติ คือของดีจริงนะ ไม่ใช่ของตลาดนัดแบบชุยๆ หลายอย่างเนี่ยทำจากชุมชนคุณภาพทั้งนั้น ราคาก็น่ารักด้วย ใครอยากจะอุดหนุนแรงงานไทยเนี่ย ลองเข้าไปดูได้เลย อันนี้คือโปรแรงส่งเสริมให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ส่งสมทบต่อเนื่อง ทางเลือกที่ หนึ่ง และ สอง เนี่ยจ่ายล่วงหน้าได้เลยนะ สิบสอง เดือนขึ้นไป ทางเลือกที่ สาม จ่ายล่วงหน้า หก เดือนขึ้นไป รับของขวัญ Gift Set ผ้าขนหนูนะ หมดเขต สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เตือนแล้วนะสำหรับใครที่เป็นมาตรา สี่สิบ เนี่ย ถ้าไม่ส่งต่อเนื่องสิทธิ์บางตัวก็จะหายทันที เช่นเงินทดแทนขาดรายได้ตอนป่วย หลายคนโดนแล้วนะ เพราะว่าลืมส่งแค่เดือนเดียว สิทธิผู้ประกันตนมันคุ้มมากจริงๆ แต่คนไม่ค่อยรู้ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครเล่า วันนี้ก็บอกหมดไปแล้วนะ ลองเปิดแอป SSO Plus ดูได้เลย โปรโมชั่นอัปเดตตลอด ใครที่ดูอยู่ตรงนี้ อยากจะได้ลดอะไรเนี่ย เข้าไปใช้ตามได้เลยนะ